นะวันนี้เรามางานเปิดตัวนะครับ Note เจ็ด Galaxy Note เจ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นโน้ตตัวใหม่ล่าสุดและดีที่สุดเพราะมันเพราะมันเพราะมันออกใหม่นะครับ ก็นี่เปรียบเทียบให้ดู Note สี่ กับ Note เจ็ด นะครับ หน้าตาอย่างนี้จริง Note เจ็ด แล้วก็ก็ เหมือนสายพันธุ์เดียวกับ Galaxy เอส เจ็ด นะครับ ดูทรงเนี่ยกระไม้คล้ายกันมาก แต่ว่า จากที่เคยใช้สัมผัสดูอะอันนี้ดูจะดูแน่นๆกว่าหน่อยนะครับ ความหนา จริงๆอันนี้ดูหนาหนากว่าหนากว่านิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นพอร์ตเป็น Type C แล้วนะครับได้เป็นรุ่นแรกที่ที่เปลี่ยนนะครับ Samsung Type C ก็เอกลักษณ์ของโน้ตก็คือ ปากกา ปึ๊บ ครับ กดตรงนี้นะครับรุ่นก่อนๆใช้วิธีการเขี่ยมา S Pen นะครับ เขียนได้เหมือนกับรุ่น Note ห้าเหมือนกันก็คือเขียนได้แม้กระทั่งจอตอนที่จอปิดอยู่ก็สามารถสามารถเขียนได้ อันนี้มาดูโปรแกรมที่ใช้ในการวาดนะครับ จุดเด่นของเขา โน้ตรุ่นก่อนมีปัญหาว่าตอนเขียนเนี่ยแล้วมันไม่ไม่ค่อยไวเขียนเขียนได้แต่เขียนไม่รู้เรื่อง ลองมาดูครับฝีมือแบบลายมือแบบว่าไก่เขี่ย
ไม่
ความรู้สึกเนี่ยรู้สึกเนี่ยเขียนได้เหมือนหมึกเลยนะครับดูเนี่ย มีการตวัดได้น้ำหนักเนี่ยดูว่าถ้าใครชอบสเก็ตเนี่ยปึ๊บ ตวัดได้เหมือนเส้นจริงๆเลยเหมือนความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับเขียนปากกาจริงๆเลยนะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับลายมือท่าน ขึ้นอยู่กับลายมือท่านนะครับ วันนี้มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันที่เขาบอกเป็น